เปิดให้บริการกันมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Summoners War Chronicles นะครับ Server Global ซึ่งเพื่อนๆชาวไทยบางส่วนน่าจะได้เข้าไปสนุกกันแล้ว พวกเรา GamingDose เองก็เช่นกันนะครับเล่นตั้งแต่เปิดให้บริการมาจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าติดพันมากๆ สนุกจนหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียว และสำหรับใครที่ไม่ได้เริ่มเล่นนะครับวิดีโอนี้เรารวมเทคนิคต่างๆ ที่เราเรียนรู้มาจากการนั่งเล่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบางข้อนี้เราบอกเลยว่าถ้าเรารู้ก่อนหน้านี้เนี่ยติด speed แน่นอนนะจะมีเทคนิคอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ อย่าเพิ่งใช้สุ่มการันตี 30 ครั้ง อย่างแรกที่เราพลาดไปในตอนต้นนะแล้วเราก็เสียดายมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการสุ่มการันตี 30 ครั้งที่เกมมอบให้เรา อธิบายง่ายๆนะมันก็คือการที่เกมเนี่ยมอบโอกาสหมุนกาชาให้กับคุณเนี่ย30 ครั้งแบบฟรีๆ ถ้าถูกใจกับผลลัพธ์ในการหมุนครั้งไหน คุณก็กดรับผลลัพธ์นั้นได้เลยทำให้สะดวกมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะหาตัว 5 ดาวเก่งๆมาไว้ในปาร์ตี้ แต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้คุณลืมมันไปก่อนว่ามันมีอยู่นะ เพราะว่าเกมนี้เล่นได้จนจบเนื้อเรื่องโดยไม่จำเป็นต้องมี monster 5 ดาวเลยแม้แต่ตัวเดียว เอาไว้ค่อยมาเปิดหลังจากจบเนื้อเรื่องดีกว่านะฮะ โดยหลังจากที่เราจบเนื้อเรื่องแล้วนะการเปิดการันตีมีอยู่ 2 ปัจจัยนั่นก็คือเอาไว้หาตัวละครที่เราอยากได้ แต่ยังไม่มีอยู่ในทีมสักที หรือว่าเปิดหาตัวที่ชอบสำหรับข้อแรกเนี่ยนะในระหว่างเล่น เกมจะให้กาชาเรามาฟรีๆไม่ต่ำกว่า 400 ครั้ง ฉะนั้นต่อให้ดวงซวยขนาดไหนก็ต้องได้การันตี 5 ดาวอย่างน้อย 2 ตัวอยู่แล้วนะ เมื่อรวมกับ quest monster ที่จะให้ 5 ดาวฟรีอีก 2 ตัวทำให้เราพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า monster ที่เราคาดหวังได้จากการสุ่มการันตีคือ monster ตัวไหน ส่วนข้อ 2 ก็สำหรับใครที่ดวงดีหน่อยนะเปิดได้ 5 ดาวมาเยอะแล้ว สุ่มการันตีก็จะช่วยให้คุณหา monster ที่คุณอยากปั้นเพิ่มได้ ตรงนี้ก็ไปเลือกกันเอาเองตามสบายนะว่าอยากจะได้ตัวอะไร อ้อและเกือบลืมบอกไปนะ แม้ว่าชื่อมันจะบอกว่าเป็น 30 ครั้ง แต่จริงๆ แล้วมันสุ่มได้มากกว่า 30 ครั้งนะ เพียงแค่ในช่วงที่สุ่มจนหมดแล้ว อย่าเพิ่งกดรับผลการสุ่มนะครับ ให้กดรับ quest เพิ่มการสุ่มมา เกมจะให้คุณไปตี monster ไม่กี่ตัว เสร็จแล้วคุณก็จะได้โอกาสสุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง ปั้นตัว 3 ดาวเพื่อผ่าน quest เนื้อเรื่องก่อน จากข้อที่แล้วนะครับ หลายคนคงเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวถ้าไม่ใช้ตัว 5 ดาวแล้วจะให้ไปใช้ตัวอะไร นี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกนะครับเกมนี้เนี่ยมี monster แต่ละตัวเนี่ยความสามารถมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนดาวเสมอไป ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่นนะผมแนะนำว่าให้โฟกัสไปที่ 3 ตัวนี้นั่นก็คือพิกซี่ลมแฟรี่ไฟการูด้าน้ำท่องเอาไว้เลยนะครับนี่คือ 3 เทพสายฟรีที่คุณต้องปั้นก่อน สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะ 3 ตัวนี้เป็นตัวละครที่หาง่ายแล้วก็เก่งมากด้วยนะการูด้าน้ำเนี่ยเป็น monster ประเภท tank ที่มี skill heal แล้วก็ลด cooldown ทำให้สามารถยืนชน heal แล้วก็เร่ง damage ได้ภายในตัวละครเดียวกันพิกซี่ลมนะมี skill buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับทีม แล้วก็ยังมี skill ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูด้วย ส่วนแฟรี่ไฟเป็น damage ที่รุนแรงมากๆทำให้แค่นี้ก็ครบ 3 ตำแหน่ง ไม่จำเป็นต้องปั้นอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ แต่เพราะคอนเทนต์นะครับมันไม่ได้มีแค่เนื้อเรื่องอย่างการลงหอคอยนภาหรือการส่งกองกำลัง เขาก็จะมีการจำกัดคลาสจำกัดธาตุของ monster ที่เข้าไปเล่นได้ ฉะนั้นเมื่อเราถึงช่วง end game เมื่อไหร่แล้ว ผมก็ยังไม่แนะนำให้ปั้นตัวละคร 5 ดาวอยู่ดี เพราะทรัพยากรอาจจะเกลี่ยได้ไม่พอทำให้ประสิทธิภาพของตัวละครไม่เท่ากับตัว 3 หรือ 4 ดาวสำหรับตัวที่ผมปั้นไว้เพิ่มจะมีดังนี้นะฮะ เริ่มจากอ m ม z อนแสงตัวนี้เราได้มาจาก quest ทุกคนอยู่แล้วนะครับ มีความสามารถในการโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดทำให้เหมาะกับการใช้ฆ่าบอสมากๆ อีกทั้งยังเป็นธาตุแสงทำให้ไม่แพ้ธาตุใดเลยนอกจากธาตุมืด เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทรงพลังแล้วก็ปั้นง่ายมากๆ ต่อมาคือฮาปี้มืดนะครับ ตัวนี้อาจจะได้ยากสักหน่อย แต่ถ้าใครมีตั๋วแลก monster แสงมืด 3 ดาวเนี่ยผมแนะนำให้แลกตัวนี้ เป็นตัวละครที่มี skill การันตี critical อีกทั้งยังมี skill ลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยทำให้สร้าง damage ได้มหาศาลมาก ข้อดีเหมือนอ m ม z อนแสงเลยนะครับ ก็คือเป็นธาตุมืดทำให้ไม่แพ้ธาตุใดเลยนอกจากธาตุแสง จริงๆ ตัวนี้ยากแค่ตอนสุ่มให้ได้เท่านั้น แต่ถ้าสุ่มมาได้แล้วก็ปั้นง่ายเลย เพราะว่าเป็นตัว 3 ดาวนะครับผม และตัวสุดท้ายคือเหมียวหมัดเมาลมนะครับแหม่ชื่อน่ารักมากๆสำหรับตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับฮาปี้มืดนะครับแต่ว่าเป็นตัวละคร 4 ดาว มี skill ที่ทำให้ monster มีโอกาสโดน critical สูงขึ้น บางคนเนี่ยเอาไปใช้คู่กับฮาปี้มืดด้วยการแชร์ debuff กันไปมานะทำให้ damage ที่ทำได้เนี่ยมหาศาลพอจะจบบอสได้ในระยะเวลาสั้นๆ ตัวนี้ถ้าหาฮาปี้มืดไม่ได้ผมก็แนะนำเลยครับว่ามันแรงจริงๆ รีบทำทักษะอาชีพตั้งแต่เนิ่นๆ นอกจากการหา monster และการพัฒนาตัวละครให้เก่งแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่เราแนะนำให้รีบทำตั้งแต่แรกเลย คือเรื่องของทักษะอาชีพสำหรับทักษะอาชีพในเกมนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะครับนั่นก็คือการแปรรูป การตีเหล็ก อัญมณีและทำอาหาร โดยแต่ละทักษะเนี่ยจะมีเลเวลมากสุดถึง 7 เลเวลด้วยกัน ซึ่งเราแนะนำว่าควรจะทำให้เลเวลตันทั้งหมด ในแต่ละทักษะนะครับจะมีความสามารถในการสร้างไอเทมเบื้องต้นแตกต่างกัน แปรรูปจะเป็นทักษะที่มีไว้ใช้หลอมวัตถุดิบให้กลายเป็นวัตถุเพื่อนำไปใช้ในกระบวนการต่อไป การตีเหล็กนี้ก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการหลอมอาวุธและเครื่องประดับ อัญมณีมีไว้หลอมเพชรต่างๆ ที่เอาไว้ใส่ในช่องอาวุธ ส่วนการทำอาหารก็เป็นการทำอาหารต่างๆ เช่นอาหารเพิ่มพลังชีวิต อาหารเพิ่มพลังโจมตีเป็นต้น สาเหตุที่เราแนะนำให้คุณทำจนเลเวลตันก็คือเพราะว่าทักษะอาชีพในระดับสูงๆเนี่ยจะสามารถ craft ของที่เราจะต้องใช้ในช่วง end game ได้ เช่นสมุดเพิ่ม skill point ที่เราสามารถใช้ทั้งแร่และสมุนไพร craft ออกมาได้ ยังไม่รวมถึงอาวุธระดับสูงต่างๆ ที่ไม่มีตกตามฉากตาม dungeon นะครับ เราก็ craft ได้จากหัวข้อนี้เช่นกัน และที่ต้องรีบทำก็เพราะว่าตอนนี้เกมเพิ่งจะเปิดนะครับ หลายคนน่าจะเล่นไปจนถึงคอนเทนต์ end game กันแล้วทำให้มีคนพุ่งเป้ามาทำทักษะอาชีพเรื่อยๆ จนวัตถุที่มีตามฉาก เริ่มจะหายากขึ้นแล้วนะ ถ้าไม่อยากไปเบียดเสียดแย่งกับผู้คน เราแนะนำว่าให้รีบทำแต่แรกเลยจะดีกว่า และสุดท้ายกับการใช้เพชรยังไงให้คุ้มนะครับ สำหรับเพชรในเกมเนี่ยน่าจะมีคนสงสัยกันเยอะว่าเอาไปทำอะไรดี เราแนะนำว่าให้เก็บไว้เพื่อซื้อไอเทมอำนวยความสะดวกในแต่ละสัปดาห์จะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นถุงมือเก็บเกี่ยวนะที่ขุดแร่และกระเป๋าขยายช่อง แต่สิ่งที่เราไม่แนะนำเลยก็คือการเอาไปสุ่มตัวละคร เพราะว่าในเกมนี้เขาแจกที่สุ่มให้เราตลอดเวลา แล้วก็แจกเยอะมากๆทำให้ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใช้เพชรไปสุ่มแบบสดๆ เราแนะนำว่าให้เก็บไว้ซื้อรอบ dungeon อะไรแบบนี้จะดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคดีๆ ที่เราแนะนำกับ Summoners War Chronicles เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ตามช่อง description ด้านล่างวิดีโอนี้กันได้เลย